สองวันถัดมาอากิราและฝาแฝดผู้น้องของเขาก็เดินทางกลับกรุงเทพ ธีรวิทย์จึงพาเหมือนแพรไปเที่ยวทะเลตามสัญญา ชายหนุ่มทุ่มทุนจองบ้านที่ติดชายหาดสีขาวนวลโดยอยากได้ความเป็นส่วนตัว และเหมือนแพรจะได้ไม่ต้องนั่งรถเข็นไปไกลให้ลำบาก เมื่อมาถึงหญิงสาวก็ดูตื่นเต้นจนเห็นได้ชัด เธอนั่งไม่ค่อยติดเก้าอี้ราวกับรอคอยบางอย่าง พอเขาเอ่ยปากว่าจะพาไปลงทะเลสาวเจ้าก็ฉีกยิ้มหวานอย่างยินดีจนเกือบจะถึงใบหู ดูคล้ายๆตัวการ์ตูนในหนังสือ ธีรวิทย์หลุดขำเล็กน้อย ก่อนจะอุ้มเธอลงทะเลที่เดินไปไม่ไกล เขาวางร่างบางไว้บนหาดที่มีคลื่นเล็กๆซัดมาถึงเป็นระยะ พลันหญิงสาวก็นอนหงายทั้งตัวจนตัวจมไปในทรายที่ชุ่มด้วยน้ำทะเลเกือบครึ่ง เมื่อใดที่คลื่นซัดกระทบตัวเธอก็จะหัวเราะเสียงใสจนคนที่ดูอยู่อดยิ้มตามไม่ได้ ไม่หนาวหรือไง ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างๆเอ่ยถามเมื่อเวลาผ่านไปสักพัก สายลมในยามเย็นเริ่มพัดแรงแล้ว และเขากลัวว่าเธอจะไม่สบาย ก็นิดหน่อยค่ะ แต่ไม่อยากลุกเลย หญิงสาวตอบอ้อมแอม เดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อพรุ่งนี้ก็ได้ แช่น้ำนานขนาดนี้จะไม่สบายเอา ธีรวิทย์กล่าวราวกับกำลังสอนเด็กก่อนจะอุ้มร่างของหญิงสาวขึ้นแนบอกไม่สนใจใบหน้าหงอยๆของเธอ ทั้งคู่กลับไปอาบน้ำล้างตัวที่บ้านพักซึ่งเหมือนแพรยังดูเบื่อๆเช่นเดิม อาจเป็นเพราะยังเสียดายการเล่นน้ำทะเลอยู่ แต่เมื่อเวลาอาหารเย็นมาถึงเหมือนแพรกลับมาสดใสอีกครั้งหลังจากได้กินของอร่อยในภัตตาคารหรูริมทะเลธีรวิทย์มักไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวที่ไหนเป็นเวลานานแล้วเพราะเขาเบื่อที่ที่มีผู้คนเยอะแยะ ชอบอยู่สงบสงบที่บ้านไร่มากกว่า แต่เมื่อหญิงสาวผู้นี้ก้าวเข้ามาในชีวิตเขาก็เกิดความรู้สึกที่อยากจะทำให้เธอแย้มยิ้มได้ในทุกๆวัน อาจเป็นเพราะน้ำตาของเธอมีอิทธิพลกับเขาเป็นอย่างมากเขาจึงเป็นทุกข์ทุกครั้งที่เห็นมันและเลยเถิดมาจนอยากจะเปลี่ยนมันเป็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอแทน หลังจากรับประทานอาหารกันเสร็จหนุ่มสาวทั้งสองก็กลับมายังห้องพักธีรวิทย์วางร่างบางที่เริ่มตาปรือจากความอิ่มลงบนเตียงขนาดคิงไซส์ที่ประดับด้วยผ้าขาวบางพาดผ่านจากเสาเตียงข้างหนึ่งไปยังอีกข้างหนึ่งเพิ่มความรู้สึกโรแมนติกสำหรับคู่รักที่มาพัก แต่มีหรือคนที่เหมือนจะหลับแหล่ไม่หลับแหล่จะมองเห็นขอแค่เตียงนุ่มและสะอาดก็เพียงพอแล้วสำหรับเธอ ธีรวิทย์หยิบกระโปรงนอนตัวหนาของหญิงสาวมาให้ก่อนจะบอกให้เธอเปลี่ยนมัน ขณะที่เขาเข้าไปทำธุระในห้องน้ำเหมือนแพรพยักหน้ารับรู้ก่อนจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่บนเตียงโดยท่าทีง่วงงุนทำให้ไม่รับรู้ว่าจริงๆแล้วธีรวิทย์ยังยืนมองเธออยู่ที่เดิม ใจจริงเขาไม่ได้อยากจะแอบดูเธอเปลี่ยนเสื้อผ้านักหรอกเขาก็แค่เป็นห่วงเธอเท่านั้น แค่นั้นจริงๆแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขามองตามการเคลื่อนไหวของเธอตลอดไม่ว่ามือเล็กๆของเธอจะขยับไปที่ใดหรือจับตรงไหน ยิ่งเมื่อพันธนาการชั้นนอกหายไปหมดเขาก็แทบจะกลืนน้ำลายไม่ลงคอจำต้องเดินหายเข้าไปทำธุระในห้องน้ำตามที่บอกหญิงสาวไปในตอนแรก สักพักชายหนุ่มก็ออกมาจากห้องน้ำในชุดนอนเสื้อยืดสีขาวกับกางเกงนอนขายาว ร่างน้อยที่เขาคิดว่าหลับไปแล้วกลับพลิกตัวมายังฝั่งที่เขานอนอยู่ ขอโทษด้วยนะคะ หญิงสาวเอ่ยเสียงเบาทำให้คิ้วหนาบนใบหน้าคมคายขมวดเข้าหากันหืม วันนี้คุณแท็กเลยไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย แพรได้แต่นอนแช่อยู่ในน้ำทั้งวัน ธีรวิทย์ฟังจบก็หัวเราะลั่นเขายกมือลูบหัวเธอสองสามทีอย่างเอ็นดู ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเธอชอบก็ดีแล้ว พลันชายหนุ่มก็แทบสะดุ้งเมื่อหญิงสาวขยับเข้ามาใกล้ก่อนจะกอดหมับเข้าที่เอวสอบ เหมือนแพรเอาไปหน้าซุกอกของเขาออดอ้อนราวกับแมวน้อยกำลังขอความรักจากเจ้านาย ธีรวิทย์หัวเราะในลำคอก่อนจะกอดเธอกลับในใจเกิดความอบอุ่นและซาบซ่านอย่างประหลาดอย่างไม่เคยพบเจอ ขอบคุณนะคะ สำหรับทุกอย่าง เหมือนแพรเอ่ยชายหนุ่มได้ยินเสียงสูดจมูกเบาๆและรู้สึกอุ่นชื้นที่อกก็รู้ได้ว่าแม่ตัวน้อยร้องไห้ซะแล้ว ธีรวิทย์ไม่ได้กล่าวอะไรต่อปล่อยให้คนในอ้อมกอดร้องไห้จนพอใจ แต่เหมือนแพรกลับรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นและความห่วงใยที่ส่งผ่านมาจากอกแกร่ง แม้จะไร้ซึ่งคำพูดหวานหูใดๆ เสียงหัวใจที่เริ่มเต้นอย่างสม่ำเสมอของเขาทำให้เธอรู้ว่าตอนนี้ชายหนุ่มหลับไปแล้ว ต่างจากเธอที่คืนนี้กลับนอนหลับไม่ลงเช่นทุกคืนที่ผ่านมา หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับความรักของเธอที่มีต่อเขาเพิ่มขึ้นทุกวันจนเธอไม่รู้ว่าชั่วชีวิตนี้จะรักใครได้มากเท่านี้อีกหรือไม่ ตื่นเถอะเสียงกระซิบที่อยู่ข้างหูปลุกเหมือนแพรให้ตื่นขึ้นอย่างงัวเงีย เธอรู้สึกเหมือนได้หลับอย่างไม่เต็มที่ก็ถูกปลุกซะแล้ว อืมคุณแท็ก หญิงสาวตอบอย่างง่วงงุนแต่กระนั้นก็ไม่นำพาต่อชายหนุ่ม ธีรวิทย์รวบตัวเธอขึ้นแนบอกทั้งๆที่ร่างบางยังตื่นไม่เต็มที่ เช้าแล้วนะทำไมยังง่วงอยู่อีก พลันใบหน้าหวานก็รู้สึกร้อนชาก็เมื่อคืนเธอนอนฟังเสียงการเต้นของหัวใจเขาตั้งนานกว่าจะหลับก็คงดึกพอสมควรเธอจึงรู้สึกว่านอนไม่เต็มอิ่มเช่นนี้ สงสัยจะยังล้าอยู่มั้งคะ หญิงสาวตอบกลบเกลื่อนจะให้เธอพูดความจริงได้ยังไงน่าอายจะตายไป ธีรวิทย์ไม่ได้พูดอะไรต่อก็พาหญิงสาวไปทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำแล้วเขาก็เข้าต่อจากเธอจากนั้นทั้งคู่ก็ออกไปรับประทานอาหารเช้าด้วยกันแล้วธีรวิทย์ก็ทำหน้าที่เป็นสารถีขับรถพาเหมือนแพรไปเที่ยวสถานที่สำคัญหรือน่าสนใจหลายๆแห่ง แต่ด้วยข้อจำกัดทางกายภาพการไปในที่ที่หนึ่งจึงใช้เวลานานกว่าปกติทำให้ไปเที่ยวได้ไม่ทั่วถึงพอตกเย็นทั้งคู่จึงตกลงกันว่าจะไปเที่ยวต่อพรุ่งนี้อีกสักวันเพราะไหนๆก็มาไกลกันขนาดนี้แล้ว หลังอาหารเย็นเหมือนแพรก็ขอลงเล่นน้ำที่หาดส่วนตัวอีกดังเช่นเมื่อวาน พระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าที่ปลายสุดของท้องทะเลจากเป็นภาพที่งดงามนักน่าเสียดายที่หญิงสาวตรงหน้ากลับไม่มีโอกาสได้เห็นมัน คุณแท็ก จู่ๆเหมือนแพรก็เรียกชื่อของชายหนุ่มทำให้เขาหลุดจากห้วงความคิดของตน หืม ช่วยบรรยายบรรยากาศให้ฟังหน่อยสิคะ แพรอยากจะจดจำเอาไว้จะได้เก็บไปจินตนาการได้ เออได้สิแต่ฉันบรรยายไม่เก่งนะ แค่บอกในสิ่งที่เห็นก็พอค่ะ เธอตอบยิ้มยิ้มชายหนุ่มจึงเริ่มบรรยายในสิ่งที่ตนเองเห็นอยู่เบื้องหน้า ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินเป็นสีส้มสวยมากเลย ครึ่งหนึ่งจมลงไปในน้ำแล้ว ดูดูไปก็คล้ายๆไข่แดงครึ่งซีกเลย เหมือนแพรที่ตั้งใจฟังเจอมุกนี้เข้าไปก็หลุดหัวเราะเสียงดังทำเอาคนกำลังเล่าหน้าเสีย ก็บอกแล้วว่าบรรยายไม่เก่ง แพรออกจะชอบค่ะไม่เหมือนใครดี งั้นต่อนะ คนที่เริ่มติดใจกล่าว ข้างหน้ามีเรือประมงอยู่หนึ่งลำจอดนิ่งเลยไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ โอ้ เห็นแล้ว เขาดื่มเบียร์กันนี่ บรรยากาศดีน่าดู บนฟ้ามีนกนางนวลบินผ่านไปฝูงหนึ่งด้วย แล้วชายหนุ่มก็บรรยายไปเรื่อยอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยดูเหมือนเขาออกจะสนุกกับมันด้วยซ้ำคนฟังเองก็มีความสุขสนุกตามเขาไปด้วย เดี๋ยวเธอก็หลุดหัวเราะเดี๋ยวก็อมยิ้มน้อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปสักพักใหญ่จนดวงดาวเริ่มส่องแสงบนท้องฟ้า ธีรวิทย์จึงได้อุ้มเหมือนแพรกลับเข้าที่พัก หลังจากอาบน้ำชำระร่างกายกันเหมือนแพรที่นั่งอยู่บนเตียงก็เรียกธีรวิทย์ที่ยังง่วนอยู่กับกล้องดิจิตอลในมือให้มานั่งลงบนเตียงตรงหน้าเธอ มีอะไรเหรอ ของขวัญจากแพรค่ะ พูดจบหญิงสาวก็ยื่นผ้าพันคอผืนหนาสีดำออกมาให้ เขาจำได้ว่ามันเป็นผืนที่เธอถักเองเพราะเขาเห็นเธอถักมันอยู่บ่อยๆในห้องนั่งเล่นในบ้านไร่ ขอบคุณ ชายหนุ่มตอบอย่างเคอะเขิน แต่ให้ในโอกาสอะไรเนี่ย โอกาสอยากให้ค่ะ แพรไม่มีอะไรตอบแทนน้ำใจของคุณแท็ก ที่ทำได้ก็มีแค่ผ้าพันคอผืนนี้ แต่ถ้าคุณแท็กไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ฝีมือแพรมันก็งูงูปลาปลา พูดอะไรอย่างนั้น ฉันว่าเธอเก่งออก ถ้าอย่างนั้นแพรลองพันให้นะคะ เธอเอ่ยอย่างกระตือรือร้นธีรวิทย์จึงยื่นผ้าพันคอในมือให้ พร้อมกับขยับตัวเข้าไปใกล้เธออีกนิด เพื่อให้เธอพันได้สะดวก เหมือนแพรนำผ้าพันคอมาพันรอบคอแกร่ง ใช้มือคลำๆขยับนิดขยับหน่อยก็อมยิ้มเศร้าๆ อยากเห็นหน้าคุณแท็กจัง เธอพึมพำ ลองจับไหม ไม่ดีมั้งคะ แพรเกรงใจ ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องเกรงใจ พูดจบชายหนุ่มก็ดึงมือของหญิงสาวมาวางไว้บนแก้มของตน เหมือนแพรสัมผัสอย่างกล้าๆกลัวๆในตอนแรก แต่พอผ่านไปสักครู่ เจ้าตัวก็ลูบๆคลำๆตามใจชอบ เมื่อนิ้วเรียวลากผ่านจมูกที่โด่งเป็นสัน หญิงสาวก็แย้มยิ้มอย่างพึงพอใจ จมูกคุณแท็กโด่งจัง พูดแล้วก็เลื่อนมือไปจับนู่นนี่บนใบหน้าเขาต่อหญิงสาวผู้อยากรู้อยากเห็นเท้ามือลงบนเตียงแล้วเลื่อนตัวเองเข้ามาใกล้ขึ้นอีก จนชายหนุ่มตรงหน้าเริ่มร้อนรุ่มไปทั้งตัว กลิ่นหอมของสบู่และผมที่ยังไม่แห้งดีของเธอช่วยให้เธอดูเซ็กซี่อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จับแบบนี้แล้วพอจะนึกออกไหม ก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนของจริงหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าถ้าวันหนึ่งแพรมองเห็นแล้วอาจจะจำคุณแท็กไม่ได้ แต่ถ้าให้หลับตาแล้วสัมผัสหน้าอีกครั้ง จะต้องจำได้แน่ หญิงสาวตอบยิ้มยิ้ม ถ้าอย่างนั้นฉันลองหลับตาจับหน้าเธอบ้างได้ไหม ได้สิคะ พูดจบสาวเจ้าก็ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ขึ้นอีกธีรวิทย์จึงค่อยๆยกมือขึ้นสัมผัสแก้มที่เนียนนุ่มมือ เขาหลับตาลงช้าๆแล้วจดจ่อสมาธิไปยังสัมผัสที่ปลายนิ้ว แม้จะเคยเห็นหน้ารู้ว่าเธอเป็นคนที่สวยมาก แต่มันเทียบไม่ได้เลยกับสัมผัสที่ปลายนิ้วมือในขณะนี้ เขารู้สึกถึงความเรียบเนียนที่หน้าผากรู้สึกถึงอุณหภูมิบนผิวแก้มของเธอ ความเรียบลื่นที่ปลายขนตาที่งอนยาว ความบอบบางของริมฝีปาก เมื่ออารมณ์หลุดลอยไปไกลเกินกว่าสติสัมปชัญญะธีรวิทย์ก็ก้มลงจุมพิตบนริมฝีปากอวบอิ่มที่เขาเพิ่งใช้นิ้วสัมผัสไปเมื่อครู่ เหมือนแพรที่ตกใจในตอนแรกกลับตอบสนองจูบของเขาอย่างเต็มใจ เริ่มแรกทุกอย่างเป็นไปอย่างอ่อนหวานนุ่มนวล จนเมื่อกองไฟระหว่างคนทั้งคู่ปะทุขึ้นอย่างรุนแรง ความเร่าร้อนก็เข้ามาแทนที่ คนที่ไม่ประสานในความรักอย่างเหมือนแพร ทั้งตื่นเต้นระคนวาบหวาม ใจหนึ่งก็อยากจะหยุด แต่อีกใจหนึ่งก็อยากรู้อยากเห็น ในที่สุดก็ปล่อยใจไปตามร่างสูงที่ทาบทับตนอยู่ในตอนนี้ ธีรวิทย์พึงพอใจกับจุมพิตที่เร่าร้อน เมื่อเขาถอนริมฝีปากออก ก็เห็นหญิงสาวใต้ร่างกำลังเผยอปากหอบหายใจอย่างน่ารัก หน้าแดงก่ำเหมือนคนกำลังจับไข้ ใจของเขาพลันเกิดความรู้สึกอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แรงปรารถนาที่ท่วมท้นสั่งให้เขาครอบครองเธอทันที ให้เธอกลายเป็นของเขาโดยสมบูรณ์ ซึ่งแน่นอนว่าเขามีสิทธิ์เต็มที่ ชายหนุ่มก้มลงไปซุกไซคอขาวเนียนของคนที่ตาลอย เหมือนแพรครางแผ่ว แต่กลับทำให้ชายหนุ่มเกิดความฮึกเหิมเต็มที่ ต่อให้เอาช้างมาฉุด เขาก็จะไม่หยุดอีกแล้ว